วันนี้จะลองมาทำลูกพลับตากแห้งแบบญี่ปุ่นเกาหลีกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ไทยเนี่ยทำได้ไหม วันนี้ผมมาทำงานที่สวนนะครับทุกคน แต่เหลือไปเห็นลูกพลับยังเหลืออยู่นะ จริงๆเนี่ยผมปิดฤดูกาลไปนานแล้วนะครับทุกคน แต่มีติดที่ต้น สี่ห้า ลูกบ้างผมก็เลยเก็บมาครับ ก็จะตัดเอาก้างแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าในการตากแห้งเนี่ยเราต้องมัดลูกพลับครับ พลับตากแห้งเนี่ยเป็นอะไรที่นิยมมากๆเลยนะครับทุกคนในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะ ผมลองสั่งมากินดูแล้วอร่อยมากก็เลยอยากลองทำดูนะ อันนี้จะเป็นที่สุกคาต้นนะ แบบนี้คือจะหวานฉ่ำหนึบอร่อยเลยครับทุกคน แต่ส่วนมากก็นกหรือว่ากระรอกกินไปก่อน <laughs> ผมก็เก็บได้เท่าที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะขอกลับไปทำที่บ้านนะ อากาศวันนี้คือมีแดดบ้างบางทีก็ฟ้าครึ้มเลย เราก็จะมาตักขั้วตรงนี้ออกก่อนนะครับ ลูกพลับที่สวนเนี่ยปลูกแบบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่พ่นยาแม้แต่ปุ๋ยก็ไม่ใส่ครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่นานที่สุดนะ ปลอกเปลือกลูกพลับเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับทุกคน และแล้วเราก็ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะเอาเชือกฟางมามัดนะ เส้นหนึ่งเนี่ยผมจะมัดสี่ลูกนะครับ วันนี้ผมก็ทำไม่เยอะ